นอกเหนือจากสิ่งทอไทยแล้วนะคะ ก็ยังมีเรื่องของงานศิลปะหัตถกรรมอีกหลากหลายชนิดเลยนะคะ
ค่ะ
ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ มีพระราชดำริให้มีการสืบสานต่อยอดเอาไว้นะคะ โดยมีการตั้งเป็นศูนย์ศิลปาชีพนะคะ ซึ่งมีโอกาสให้น้องๆ หรือว่าเยาวชนต่างๆ รวมไปถึงบุคคลในท้องถิ่นเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้ด้วย ไม่ใช่แค่สืบสานงานศิลป์ที่ทรงคุณค่าเป็นมรดกของชาตินะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพค่ะ
ค่ะแล้วก็ยังมีเยาวชนอีกบางส่วนนะคะที่ถึงแม้ว่าพวกเขาจะขาดโอกาสทางการศึกษาค่ะแต่ว่าพวกเขาก็ยังมีส่วนนะคะในการได้รับการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนนะคะให้ได้เข้าไปอบรมในการทำงานหัตถกรรมไทยจนสามารถสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวด้วยนะคะไปติดตามกันเลยกับคุณ
ใช่ค่ะ
Savitree Lerd หิรัญวณิชค่ะ
เพราะเป็นงานที่ต้องอาศัยฝีมือและความประณีตไม่น้อยค่ะ กว่าจะได้งานแกะสลักชิ้นงาม ก่อนจะได้จับอุปกรณ์แกะสลักจริงแบบนี้ คุณอาพรใบบัวและเพื่อนๆ ซึ่งเป็นเยาวชนในพื้นที่ที่เข้ามาฝึกอาชีพ ที่ศูนย์ศิลปาชีพสีบัวทองจังหวัดอ่างทอง จึงต้องเรียนรู้จักการเขียนลายให้ชำนาญ และแกะสลักภาพลอยตัวให้เป็นเสียก่อน เนื่องจากนี่คือขั้นตอนพื้นฐานที่สามารถนำไปสู่งานฝีมือในด้านอื่น ๆ ได้ คุณอาพรเล่าว่าเมื่อจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้เข้าไปทำงานในโรงงานผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แต่งานที่หนักไม่คุ้มกับรายได้ เขาจึงมาฝึกอาชีพที่ศูนย์ศิลปาชีพตามคำแนะนำของคนรู้จัก โดยหวังจะมีความรู้ด้านวิชาชีพติดตัว ศูนย์ศิลปาชีพสีบัวทองจังหวัดอ่างทอง ก่อตั้งขึ้นตามพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โดยทรงพระเมตตาและทรงห่วงใยผู้ประสบภัยน้ำท่วม ซึ่งนอกจากชาวบ้านผู้ยากจน ยังทรงมีพระราชดำริให้เยาวชนในพื้นที่ได้มีงานทำ โดยการฝึกอบรมงานด้านศิลปาชีพและงานหัตถกรรม ทั้งแผนกแกะสลักไม้ แผนกเซรามิก แผนกทอผ้าทอจก และแผนกปักผ้า ให้สามารถนำมาประกอบอาชีพด้วยตนเองได้
ท่านดำริท่านอยากจะเห็นคนยากจนที่ไม่มีงานทำได้มีงานทำมีคุณภาพชีวิตที่ดี คือพัฒนาในด้านฝีมือ ส่วนใหญ่เด็กในบ้านเราเนี่ยจะไม่มีความรู้ในเรื่องนี้มาก่อน เขาก็จะพัฒนาเรื่องอาชีพ ให้เด็กได้มีอาชีพได้มีงานทำมุ่งเน้นอย่างนั้น เอาพวก ที่ไม่มีอาชีพมาให้มาประกอบอาชีพมีงานทำ
นอกจากความรู้จากการพัฒนางานฝีมือในด้านต่างๆ แล้วค่ะ การฝึกอาชีพในศูนย์ศิลปาชีพก็ยังทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่นี่ดีขึ้น เพราะผลงานจากความมานะเหล่านี้ค่ะ ได้กลายเป็นรายได้หลักที่ทำให้เยาวชนที่นี่สามารถเลี้ยงตัวเองได้ มิวการะเกตปทุมสูตรวัย 16 ปีคนนี้ เป็นเยาวชนคนหนึ่งที่ต้องหยุดเรียนกระทันหัน หลังจากจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เนื่องจากพบว่าเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง มิวจึงตัดสินใจออกมาหางานทำทั้งรับเกี่ยวข้าวและตัดอ้อย แต่เพราะร่างกายที่ไม่เอื้ออำนวย แม่จึงพามิวมาฝึกอาชีพที่ศูนย์ศิลปาชีพสีบัวทองซึ่งอยู่ใกล้บ้าน และเพราะความชื่นชอบในงานฝีมืออยู่แล้วค่ะทำให้มิวเลือกที่จะอยู่ในกลุ่มอาชีพปักผ้า โดยเริ่มจากงานชิ้นเล็กมาสู่งานชิ้นใหญ่ ตลอด 2 ปีของการมาฝึกอาชีพ มิวจึงมีรายได้นอกเหนือจากค่าแรงวันละ 200 บาท เป็นค่าผลงานปักผ้า อย่างลายดอกช้างกระที่มิวกำลังปักอยู่นี้ ที่อาจจะได้ราคาประมาณ 3,000 บาท โดยเงินส่วนหนึ่งมิวจะนำไปให้แม่ อีกส่วนหนึ่งจะเก็บไว้เป็นค่าผ่อนรถจักรยานยนต์ที่ใช้เดินทาง รวมถึงค่าใช้จ่ายสำหรับไปหาหมอ
ตอนนั้นหนูยังเป็นโรคภูมิแพ้เหมือนพุ่มพวงค่ะ แล้วพอรู้ว่าเป็นโรคภูมิแพ้เหมือนพุ่มพวงหนูก็เลยออกจากโรงเรียนหมอเขาไม่ให้เรียนต่อ แล้วก็เลยมาหัดปักที่นี่
แล้วมาแล้วเราต้องหัดที่เขาให้สอนเราเนี่ยเราต้องเริ่มหัดจากอะไรคะกว่าจะปักเป็นแบบเนี้ย
เป็นกระดึงอันเล็กค่ะ เป็นกระดึงอันกลมๆเท่านี้แล้วเขาก็ให้หัดปักพวกดอกไม้ ก็หลายชิ้นเหมือนกันฝ่าจะขึ้นผืนใหญ่ ก็ฝึกไปในตัว เราก็ดีใจที่เราได้มาปักผ้าอย่างนี้ให้สมเด็จ
แม้การฝึกอบรมความชำนาญในแต่ละด้านจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 1 ปี แต่ระหว่างนี้เยาวชนที่ฝึกอบรมจะได้ฝึกฝนความละเอียดอ่อนของฝีมือและใช้สมาธิ ให้สามารถผลิตชิ้นงานออกมาได้สวยงามและมีคุณภาพ เพื่อให้ได้งานศิลปาชีพที่มีคุณค่า สมตามความตั้งพระราชหฤทัยของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ Savitree Lerd หิรัญวณิช ไทย PBS รายงาน